โอเคเริ่มแรกเลยนะครับหนึ่ง หนูหรือพี่ๆผู้ใหญ่คุณลุงคุณอาเนี่ย อันดับแรกเลยคีย์บอร์ดเนี่ย มันทำงานเหมือนกับเปียโนทุกอย่าง การฝึกเหมือนกับเปียโนทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราจะไม่เดินมือซ้ายแบบเปียโน เราจะไม่เดินเลยเราจะคีย์บอร์ดคือต้องจับคอร์ด เพราะว่าเราจะมีถ้าเล่นคีย์บอร์ดปุ๊บหนูจะต้องมีวงดนตรีของหนูเองก็คือหนูต้องมีมือกลองมือเบส เพราะเราเป็นมือคีย์บอร์ดหรือมือ string นั่นเอง ฉะนั้นจะเรียกว่าเป็น band ก็ได้แต่ส่วนมากคนที่ไม่มี band ล่ะแต่ว่ามีคีย์บอร์ดรุ่นธรรมดาเขาเรียกว่าเป็น home use ซึ่งใช้อยู่ที่บ้านคือคีย์บอร์ดสำหรับเด็กๆ Acom นะครับ Acom Music หรือเปียโนที่มีจับคอร์ดปุ๊บดนตรีมันจะได้ให้เราเสร็จเนี่ยอันนี้คือเปียโนสำหรับ ที่เราส่วนมากทุกๆบ้านเนี่ยแทบจะมีทุกบ้านเพราะว่าบางคนไม่มีปัจจัยที่จะซื้อเปียโนก็ซื้อพวกคีย์บอร์ดราคาประมาณ 7-8 พันหรือว่าถึงหมื่นกว่าบาทเนี่ยมานั่งเล่นที่บ้านนั่นคือ Acom ซึ่งสะดวกเวลาดูจับคอร์ดแช่ไปตึงมันจะลงตึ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 งให้เราเสร็จเลยโดยเราไม่ต้องไปนั่ง broken ว่า แล้วมือขวาแล้วก็สโลว์อย่างเดียวฉะนั้นหนูจะสโลว์ อะไรก็ตามหนูต้องแม่นเนื้อตรงนั้นจะต้องรู้ทำนองก่อน แต่สมมติคุณครูมีตัวอย่างสมมติว่าถ้าเป็นเพลงของเด็กๆเนี่ย ก็จะมีเพลงอย่างถ้าคุณพ่อคุณแม่จะให้ลูกนั่งเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนี่ยคุณพ่อลองเอาเพลงนี้สิครับคุณครูแนะนำมาเพลงที่คุณครูจำชื่อไม่ได้หรอกแต่คุณครูคิดว่าเป็น ตั้งชื่อใหม่ ชื่อว่า Baby Sleep มันจะเป็นเสียงแบบแล้วคุณพ่อก็เปิดมาที่ตัวเบลส์นะครับ หาเสียงที่มันแบบใสๆ เด็กรู้สึกฟังแล้วเขาจะสดใสมาก นี่เองเราก็ให้ลูกนะโดโด ซอนซอนลาลาซอน ฟาฟามี เล เลโดคุณครูจะมีโน้ตให้อยู่ในหนังสือนะครับ ลองฝึกดูว่า ให้เด็กไม่ว่าจะเป็น4 ขวบจนถึง10 กว่าขวบก็สามารถเล่นเพลงนี้ได้ เป็นการฝึก ถามว่าแล้วมันจะฝึกได้จนถึงขั้นสูงไหมเพลงนี้ฝึกได้คุณครูจะทำให้ดูสมมติว่าถ้าเป็นคุณครูทำ เมื่อเราเก่งแล้วเนี่ย เราสามารถที่ทำให้ มันออกมาเพราะได้จาก ดัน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 ถ้าเป็นผู้ใหญ่เล่น เห็นไหมครับเราสามารถจะ สอดแทรกคอร์ดที่เป็นผู้ใหญ่ได้ นี่เองนี่คือสิ่งที่ เราสามารถจะพัฒนาการของลูกจากแค่ ไปได้ตลอด นะครับไม่ต้องห่วงส่วนผู้ใหญ่ล่ะ ได้มีเพลงผู้ใหญ่ยังไงบ้างผู้ใหญ่ถ้าจะฝึกนะครับคุณครูคิดว่าทุกคนต้องรู้จักเพลงนี้Green Sleeve of Summer ตึงตึง ตึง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  ฝึกนิ้วเดียวฝึกนิ้วเดียวไปก่อนถามว่าต้องเรียงนิ้วไหมโดเรมี คุณครูไม่เคยสอนคลาสสิกคุณครูไม่ชอบคลาสสิกบอกตรงๆถ้าใครจะเปือมยิงคุณครูนะยิงได้เลยครับเพราะคุณครูไม่ชอบสิ่งที่ต้องบังคับต้องเล่นตามโน้ตคุณครูชอบอิสระ ชอบสิ่งเพราะว่าดนตรีที่ครูสอนเนี่ย ถามว่าเป็นแจ๊สไหมคุณครูไม่รู้เขาเรียกว่าแจ๊สหรือเปล่า แต่ครูรู้ว่ามันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราได้เล่นกับมัน ฉะนั้นคุณพ่อครับคำว่าเกรด หรือว่าจะสอบเกรดหรือไม่สอบเกรด มันไม่มีประโยชน์สำหรับลูกท่านหรอกครับมันเป็นแค่ฉากหน้าหนึ่งแต่คุณพ่อเคยถามไหมครับว่า ลูกเล่นดนตรีมีความสุขไหม ไม่มีใครเคยถามลูกๆหรอกครับว่า ลูกๆที่พ่อส่งหนูเรียนเปียโนเนี่ยที่หนูนั่งซ้อมทุกวันทั้งคืนเนี่ยหนูมีความสุขไหม ลูกๆบอกไม่มีความสุขเพราะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่ต้องการคือสิ่งที่เขาต้องสร้างขึ้นมาเอง บทเพลงทั้งหมด คือจากความรัก จากในใจของเราไม่ใช่โน้ตที่เขาเขียนมาให้ฉะนั้นสิ่งครูบอกวิธีฝึกเนี่ยคุณพ่อจะเล่นเพลงอะไรก็ตามลูกๆจะเล่นเพลงอะไรก็ตาม อยู่ที่ใจของเราแล้วครับไม่เกี่ยวกับโน้ตเลยโน้ตมันไม่มีชีวิต คุณครูสอนก็ไม่มีชีวิตเพราะเขาสอนทางหนังสือฉะนั้นเขาคือคอมพิวเตอร์ที่มันสามารถพูดได้เท่านั้นเอง จบ <laughs>